โอ้ป่าเห็ด ป่าเห็ดพี่กุลนี่อลังการมากค่ะไม่ธรรมดานะ เยอะมากเลย ทั้งเห็ดพิษและเห็ดผึ้ง ครอบครัวเห็ดผึ้งเอ้ยเห็ดพิษ
แถวเนี้ยพี่เคยมาเก็บเห็ดเหลืองเป็นดงๆเลย
หรือป่าเนี้ยนะ
เป็น ปีนี้เก็บไปแล้ว
อือหือจ้ะ
รอบแรกไม่มี
พี่กุลมาดูเห็ดพิษกลุ่มนี้ซะก่อน
เออเห็นอยู่
อลังการมาก
ป่านนี้เห็ดอันนี้เยอะจริงๆเห็ดแห่งสีสัน
ถูกต้อง
เนี่ยแถวเนี้ยเยอะแยะ
โอ้โหเห็ดพิษสวยมาก คือหนูอด อดแบบอดอดแวะชมเห็ดพิษไม่ได้นะมันสวย อืม เห็ดอะไรนะเห็ดเกล็ดปลาหรือเปล่า ภาษาสวีเดนคิดว่านึกชื่อออกแล้วนะคะ Fjällig Taggsvamp นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าผิดเดี๋ยวก็จะแก้ไขให้นะคะใต้คลิป เดี๋ยวมีอีกนะดอกอ่อน นี่อย่างงาม เก็บไปชิมค่ะเป็นปีแรกนะคะที่จะชิมโอ้โหมีหนอน เอาแต่หมวกไปพอนี่ เห็ดเกล็ดปลาหรือเปล่าภาษาสวีเดน Fjällig Taggsvamp หักมาเลย ตรงนี้เลยนี่อีกสองดอก เอ๊ะ โหโดนกินเยอะเกินไม่เอาอันนี้ก็โดนกินมาเจอเห็ดผึ้งอยู่ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเห็ดผึ้งทั้งหลายแหล่นะคะตัวนี้รู้สึกจะชื่อ Brunsopp นะตัวเนี้ย เอาไปด้วยนะคะกินได้เหมือนกัน เห็ดตระกูลเห็ดผึ้งนี่กินได้แทบจะทุกเห็ดนะคะมีแค่บางตัวที่กินไม่ได้เพราะว่ามันเผ็ดมันขมมันเฝื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ เจอ Brunsopp อีกแล้วโอ้โห ขาอ้วนด้วยนะ ตัวนี้ขาอ้วนค่ะนี่ ว่ายหัวหลุดเลย ใจร้อนไปหน่อยขนาดดึง อันนี้เห็ดอะไรวะ จ๋า อันนี้เห็ดน้ำนะคะอย่างสวยเลย ไปด้วยค่ะเอาไปตากนะคะ นี่ก็เห็ดน้ำนะอย่างสวยเลยอะ นี่ น้ำอ่อนๆว้าย หลายดอกนะหลายดอก สวยด้วยคือไม่มีร่องรอยการแทะของหนอนเลยนะ เก็บไปตากค่ะ เก็บไปตากรุ่นนี้ เดี๋ยวทางนู้นอีก อะไรติดที่นิ้ว นี่ สุดยอด สุดยอด เห็ดหนาม Taggsvamp นี่ หืม เห็ดหนามอย่างงาม ว้าย เห็ดหนามกลุ่มนี้อลังการมาก ไม่ธรรมดา หืม จ้า หนู หนูเก็บเห็ดกลุ่มนี้แป๊บหนึ่ง นี่ น้ำค่ะน้ำ โอ้ยตายแล้ว ล้นมือ น้ำล้นมือ ไปตากค่ะไปตาก อ๋อ เมื่อกี้เหยียบไปแล้วนั่นน่ะ นี่ อย่างสวยเลยอะ เหยียบทำไมเนี่ยฮะ เนี่ย พี่กุล จ้า โอ้โห เห็ดยักษ์
ขามันเอาไปทำไอ้นี่ได้
ป๊าด โชว์หน่อยพี่กุล ว้าย โอ้โห ใหญ่ที่สุดของวันนี้ แชมป์แชมป์แชมป์
ขาใหญ่มาก จะดูที่ว่าข้างในเป็นไงมั่ง
แชมป์ น่าจะยังดีอยู่นะ
นี่ไง
อ๋อ มันเริ่มเขียวใช่ไหม
ทีนี้หมอเอาขาไปตากได้ใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ ขาเอาได้
เพราะว่ามันมันคือขามันดีมาก
อืม
ดูดิเห็นไหม
โห ชนะเลิศอะดอกเนี้ย
เนี่ยว่าไหมมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
นึกสภาพตอนที่มันยังไม่แก่เนาะพี่กุลเนาะ โอ้ยมันจะอลังการขนาดไหน
คงจะแบบ สุดยอด นี่คืออ่อนมาก เราเดินเดินเลาะไปเนี่ย
อืม จ้ะ
อันนี้มันจะเป็นของยุ่มยุ่มยุ่มนะคะ
อะไรพี่กุล
ที่ตั้งอยู่นั่นน่ะ
จ้ะ เดี๋ยวหนูไปดู เดี๋ยวยังมองไม่ อ๋อ เห็นละตะกร้าพี่กุลอยู่ตรงนั้น พี่กุลเห็นเห็ดอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก ไปดู ไป ไปวิ่ง อ๋อ แบบที่หมูหนูเก็บเมื่อกี้ไง
เยอะแยะเลยตรงข้างหน้า
ใช่จ้ะ ว้าย
พี่หมองเดินมาตรงนี้อีกเดินหน้ามาหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะมากเลยพี่กุล โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ นี่นี่นี่ เอ๊ะ เขาเรียกว่า Fjällig Taggsvamp เห็ดหนามเกล็ดปลา เห็ดหนามเกล็ด มันมีเกล็ดนะคะ คล้ายๆเกล็ดปลา โอ้ my god เยอะมากเลย มันเป็นทุ่งเลยนี่ ขึ้นแบบว่าเป็นแถวเลยนี่
ที่เจอบ่อยแต่พี่พี่ไม่รู้ว่า
เก็บกินได้พี่กุล เดี๋ยวหนูจะเก็บ แต่ว่าจะเลือกเก็บแต่ดอกอ่อน เดี๋ยวเราจะเก็บแต่ดอกอ่อนนะคะ เยอะมากเลยเนี่ย ดูดิ เยอะมากเลยเยอะมากเลย
นี่หมวงเอามีด
โอ้ย ไม่
หมวงหมวงก็ตัดอันนั้นก่อนก็ได้
ไม่ต้องก็ได้จ้ะพี่กุลหนูหนูหนูจกเอาเลยเดี๋ยวไปทำความสะอาดทีหลังมันจะได้รวดเร็ว
อันนี้หนู
หืมอุ้ย เลือกเก็บแต่ดอกเล็ก <laughs> โหแบบว่าเยอะมากเลยอ่ะ เออเหมือนจะ เหมือนเขาจะอมน้ำมากเลยพี่กุล
อืมใช่ตรงนี้อมน้ำเพราะว่าเหมือนมันเป็นทานน้ำไหลมานะเนาะ
อืม จ้ะ เดี๋ยว อาจจะเก็บไปแค่ส่วนหนึ่ง เก็บไปแค่ส่วนหนึ่ง
ตรงนี้อาจจะแห้งหน่อย
จ้ะ ใต้หมวกเห็ดก็จะเป็นหนามนะคะหนามนุ่มเหมือนเห็ดหนามน่ะ ส่วนด้านบนก็จะมีหน้าตาคล้ายๆเกล็ดนะคะเกล็ดปลา มันก็เลยมีชื่อว่า Fjällig Taggsvamp Fjäll แปลว่า เกล็ด เดี๋ยวกลุ่มนี้ดีกว่าไม่ค่อยแก่นี่โอ้นี่พี่กุลเก็บรอแล้ว <laughs> อ่อนจะอ่อนรุ่นที่พี่กุลเก็บเนี่ยอ่อนทุกดอกเลย
ไม่รู้ไม่รู้มันอ่อนหรือเปล่า
เก็บเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเราจะเอา เอาไปที่บ้านแล้วก็ตัดเอาเชื้อไปปล่อยแถวบ้านเนาะ โอ้โหดูดิ เยอะมากเลยเก็บไม่หมดค่ะเอาแค่บางดอกเท่านั้น เอาแค่แค่บางดอกที่สวยสุดๆอ่ะสวยที่สุด อลังการมาก พี่กุล จ้ะ เดี๋ยวถึงรถเราก็พอแล้วเนาะพี่กุลเนาะ พอใจแล้วแบกกลับบ้านไม่ไหวละ อ่ะถึงรถแล้วค่ะ กลับค่ะกลับเดี๋ยวได้เห็ดเยอะเกิน ไม่งั้นเดี๋ยวได้เห็ดเยอะเกิน อลังการงานสร้างสุดๆวันนี้